กู้เงินมาใช้ผิดประเภทระวังชีวิตจะพังจะพังยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าคุณกู้เงินมาคุณต้องดูดีๆนะว่าวัตถุประสงค์ของการกู้ของคุณในสินเชื่อนั้นๆเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ในการกู้อะไรนะครับแล้วคุณต้องใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์นะเพราะส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอเนี่ยไปกู้เงินมาแล้วก็ใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกสินเชื่อ OD นะฮะสินเชื่อ OD สินเชื่อวงเงินเบิกเกินบัญชีเขามีวัตถุประสงค์มาเพื่อเอามาใช้หมุนเวียนกิจการมาซื้อสินค้าซื้อวัตถุดิบนะครับหรือมาสำรองจ่ายที่เกี่ยวกับกิจการตัวเอง แต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับมีการกู้ OD ตัวนี้ออกมาเอามาซื้อรถบ้าง เอามาซื้อบ้านบ้าง เที่ยวต่างประเทศบ้าง นี่เป็นแค่เพียงแค่หนึ่งตัวอย่างนะฮะแล้วยังมีตัวอย่างอื่นๆอีกอย่างเช่น สินเชื่อบ้านนะฮะสินเชื่อบ้านที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการกู้เกินนะฮะวัตถุประสงค์ของการกู้เกินเนี่ยเขาอยากจะให้ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยเอามาซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือมาตกแต่งบ้าน แต่เท่าที่ผมเห็นคือไอ้ส่วนที่เขากู้เกินมาเนี่ยคุณเอาไปซื้อกระเป๋าบ้างเอาไปเที่ยวบ้าง ซึ่งหลักการพวกนี้ผมมองว่ามันฟาวตั้งแต่แรกเลยและนี่ยังไม่นับรวมถึงการไปใช้เงินสดนะฮะจากบัตรกดเงินสด เอามาซื้อรถซื้อกระเป๋าหรือเอาไปท่องเที่ยว แล้วคุณคิดดูว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยมันก็ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมเล่ามานะครับมันก็เป็นอะไรที่มัน basic มันพื้นฐานมาก ถ้าคุณจะกู้เงินนะครับ ถ้าคุณจะเป็นหนี้เนี่ย คุณพยายามกู้เงินนะให้ตรงวัตถุประสงค์ของการกู้นะครับ เพียงแค่นี้เองนะฮะ เพียงแค่คุณตามแค่นี้นะครับ ใช้เงินกู้ให้ถูกวัตถุประสงค์ผมว่านะครับชีวิตคุณยังไงก็สดใส แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคุณไม่ต้องมาปวดหัวกับการทวงหนี้ต่างๆของธนาคารหรือของสถาบันการเงินนั่นเองครับ